ก็สวัสดีครับผมช่างวุฒิอาวุธสยามงานมือ ลูกค้าทักมาอยากได้แขนครึ่งหรือแขนสามส่วนนั่นเองครับ ทางช่างได้คุยและตกลงราคากับลูกค้าไว้ จบงานที่ สี่พันห้าร้อย ครับ งานนี้ก็เป็นงานแบ่งจ่ายนะครับ รอบละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ครับ ทางช่างก็ทำงานไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั่วโมงเลยครับ ส่วนเรื่องงานลูกค้าอยากได้งานตามใจช่างครับ สีก็ตามใจเช่นกันเลย เรื่องสีช่างไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับ ดูตามผลงานเลยครับ ส่วนคนดูหรือพี่ๆเพื่อนๆท่านใด ต้องการสักทักแชท เฟซบุ๊ก ได้นะครับ เฟซบุ๊ก อาวุธสยามงานมือเลยครับ พิกัดก็ปทุมธานี ลาดหลุมแก้ว แถววัดบ่อทอง หมู่บ้านจุฑาพัฒน์ แถวแถวซอยสิบสองเลยครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แค่นี้ผมก็สุขใจแล้วครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ